เออ เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับ เคลียร์ปัญหานี้ก่อน เออ นี่ล่ะ มันว่าเฮาชวนเมียมันไปเที่ยวตะวันแดง เฮาสิเคลียร์ก่อน เมื่อเฮา เฮาเว้า เอ้ย เฮาให้ไปเอาแก้วกาแฟตำรวจ แล้วไปเอาแก้วกาแฟ 14 บาท เฮาก็จ่าย
ครับ
เออ แค่นั้น
ก็เพิ่นว่าแล้วครับเนาะ
เออ ไปเอิ้นเมียตัวมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ มาเปิดนี่ มาเว้าอย่างนี้เลย หลักฐาน มันต้องมีหลักฐานหลักหยัง เออ ให้มันบอกกันเลย ไม่อยากพูดเลย เมื่อเฮาคาใจว่า เอ้า เป็นหยัง มองเบิ่งเฮาเป็นจังได๋นี่ เอา
ครับ บ่ได้
เด็กน้อยเด็กเล็กอยู่นี่
บ่ครับ ผมย่างไปหาเมียผม ผมบ่ได้ย่างไปหาป๋า ผมแค่ไปถามเมียผมซื่อๆ เพราะว่าผมสิกลับ
ฮู้ แต่ว่า เออ เป็นหยังคือว่า ตัวไปบอกเฮาชวนเมียผมไปเที่ยว
ก็เพิ่นว่าครับ
ตัวว่าซั่น เอา เฮาชวนตอนไหน เฮาก็จะว่า
เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเที่ยวบ่เป็น
เปิดเลย
เพิ่นก็เลยว่า
เออ เฮาก็บอกเลย เอาเปิดเบิ่ง เออ ถ้าโต
มันบ่มีไว้ครับ
เออ เฮาเลยคาใจว่า เอ้า เฮาชวนตอนไหน เด็กน้อยเซเว่นน่ะฮู้จักเฮาเบิด นี่ก็ฮู้จักเฮาเบิด เออ
ผมก็มาใหม่ ผมบ่จัก
น่าจะถามเขาว่า เออ เป็นจังได๋ จังซี่ จังซี่ บ่ว่าตัวสิย่างไปปั๊บปั๊บ ไปใส่กับเฮา
ผมบ่ได้ย่างไปหาเลยครับ ผมย่างไปหาเมียผม
เฮาอยู่นี่จักปีแล้ว ผมคิดเอา ตั้งแต่ตั้งไอ้โรงพักนี่มา ตั้งแต่ตั้งกิ่งนี่มา
ครับ
เออ เด็กน้อยแถวนี้เฮาฮู้จักเบิด นี่ฮู้จักเบิด นี่บ่
บ่ครับ อันนี้คนเฮ็ดปั๊มมันครับ
ยัง มึงมาจอดนี่
ก็จอดนี่ตัว เขาจอดคู่มื้อ
โอ้ บ่แม่นเนาะ ไอ้
เนี่ยเขาขายอยู่บ้าน
ฮะ
เนี่ยเขาขายอยู่
ยังก่อ
เนี่ยเขาขายอยู่ท่อ
ยังก่อ
ท่อ ท่อ
ท่อยังอีก กูไปขายหมดแล้ว
โอ้
เอา แต่กี้กูบอกให้มึงมาเอา มึงบ่เอา
ไอ้มึงจักเงินตาเหรอ
โอ้ย ทางนี่ โอ้ โตสิขี่รถยังมา
ใช่ครับ ขี่มอไซค์ครับ
บ่ฮู้ มันบ่เป็นหยังดอก ไอ้เด็กน้อยนี่มันว่าเฮาไปคุยเมียมัน เฮาเลยอยากเคลียร์
นี่แหละ
เออ ครับ ยัง
บ่แล้ว ฮะ เคยบอกเมียกูซื้อให้เมียไหม
ใส่เมียเจ้า
หน้าเซเว่นครับ
เออ ก็เฮาเว้าเล่นเว้าหัว มันก็บ่ว่านี่ล่ะ เออ ก็อยากเคลียร์กับมัน มันสิเฮ็ดจั่งใด
ผมบ่เฮ็ดจั่งใดหรอกครับ
เออ
พ่อเป็นตำรวจ ผมก็สิสู้ได้
มันสู้ได้เบิดนั่นล่ะ บ่ว่าเป็นตำรวจเป็นหยัง เป็นสู้ได้เบิด ถ้าเจ้าของถืก
ผมก็
บ่ได้เกี่ยวกันเลย
ผมบ่ได้ไปหาเรื่องพ่อเลยเด้ ผมไปย่างไปหาเมียผม
แล้วตัวเว้าบ่ ไอ้ที่ชวนเมียผมไป
ก็เพิ่นว่าครับ
เออ แม่นบ่ เฮาชวนจั่งใด เอ้า เฮาก็ว่าเอาเปิดเบิ่ง เอาตัวอัดไว้ เอาตัวนี้ไว้
ครับ
เออ เฮาบอกก็บอกเฮาเปิดว่าตัวแม่นบ่ว่าเขาอัดคลิปไว้
ใช่ก่อครับ
ตัวอัดอันนี้ไว้แม่นบ่
ผมบ่ได้ว่าอัดคลิป
ถามมึงเลยนี่
ผมบ่ได้ว่าอัดคลิป ผมว่าผมได้ยิน ผมโทรหาเมียผม เออ บางอันนี่
ตัวอัดไว้ เออ เอาให้บอกเลย
เว้าหยอกเขาบัดหน้า
เอ้า เว้าหยอกมึงก็ฮู้ เออ
กูไปมึงอะ
ตำนี่อยู่ไสฮู้ส่ำใด ไผฮู้จักเบิดแม่นบ่
ผมมาไหม ผมบ่จักหรอก
เออ เอา
เจ้าก็อย่าไปหาเว้าหยอก
บ่แม่นเอาเว้าหยอกก็สิเป็นหยัง คนเฮามันฮู้จักกันเบิดทุกสิ่งอย่าง เอา นี่บ่พ่อโต
แม่นครับ
เออ
นี่ล่ะพ่อผม
เออ
เป็นหยังครับ
บ่ ไอ้ลูกชายเจ้าว่า ลูกชายเจ้าว่าข่อยไปคุยเมียเพิ่น
ผมบ่ได้ว่า ผมย่างไปหาเมียผม ผมเห็น เออ แต่ว่า
มันเป็นหยังวะนี่
มันว่าผมนี่ชวนเมียมันไปเที่ยว ผมก็เลยว่า เออ เอา มึงเปิดเบิ่ง แล้วมึงว่ากูชวนเมียมึงไปเที่ยว
ไป
มันว่ามันอันนี้ ฮะ นะ
ไปหาลุงเดช
เออ
เดี๋ยวคอยไปหาลุงเดช
ย่างไปหาอันลุงเดช เอิ้นเลามาติล่ะ
ครับ ครับ
เอิ้นมานี่ก็ได้
มันบ่สมควรสิมีเรื่องมีราวกันด้วยซ้ำ
มันบ่ได้มีเรื่องมีราวครับ ผมคือว่า เอ้า เป็นหยังคือเว้าจังซั่น
ผมบ่ได้ย่างไปหา ผมบ่ได้ย่างไปหา
ผมนี่
แม่น
เออ มันสิไปว่าผมไปชวนเมียมันไปเที่ยวจังได๋ ผมว่า
มันได้ว่าอยู่บ่
มันคิด เอา มันเว้าอยู่นั่น เอ้า เว้าบ่
อันดาวว่าครับ เมียผมว่า
เออ ไปเอิ้นมา ไป
ไปเอิ้นมาเบิ่งติล่ะ
เอิ้นมา ไปเอิ้นมา ว่าเขาชวนไปเที่ยวอะ เอิ้นมา